สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาคดีตัวอย่างการเป็นคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับ ในคดีตัวอย่างนี้เนี่ยเป็นกรณีของนายอำเภอแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งแม้จะเป็นนายอำเภอก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ เราลองมาดูคดีตัวอย่างคดีนี้กันนะครับ ในคดีตัวอย่างนี้นะครับ เป็นคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับ คดีหมายเลขดำที่อทสองหนึ่งศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ คดี หมายเลขแดงที่อทสามศูนย์ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ในคดีนี้นะครับ จำเลยเนี่ยดำรงตำแหน่งนายอำเภอบ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งนายอำเภอบเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งนายอำเภอบเนี่ย ก็มีอำนาจหน้าที่ในการกำกับดูแลองค์การบริหารส่วนตำบลบ ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับของทางราชการ ได้อนุมัติโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงานณจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดตรัง สงขลา และสตูล ในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เสนอโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบอันเป็นเท็จ นะครับ เป็นการเสนอโครงการเท็จ แต่ว่านายอำเภอบได้อนุมัติ นะครับ ซึ่ง ความจริงแล้วเนี่ยเป็นการเดินทางท่องเที่ยวของคณะผู้บริหารข้าราชการองค์การบริหารส่วนตำบลบ ทั้งนี้นะครับ เพื่อนำเอาไปอ้าง เบิกจ่ายค่าเดินทางจากงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลบ โดยจำเลยก็คือนายอำเภอบเนี่ย รู้อยู่แล้วนะครับว่าโครงการที่อนุมัตินั้นเนี่ยดำเนินการโดยมิชอบด้วยกฎหมาย เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่องค์การบริหารส่วนตำบลบ เจ้าของงบประมาณ และจำเลยเนี่ยก็ได้ร่วมเดินทางไปในโครงการที่อนุมัติดังกล่าวด้วย โดยได้รับเอาค่าโดยสารเครื่องบินเดินทางไป กรุงเทพหาดใหญ่ ค่าที่พัก ค่าเรือโดยสาร ค่าอาหาร และค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการเดินทางเนี่ยเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ โดยเงินตรงนี้เนี่ยเบิกจ่ายจากงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลบ อันเป็นการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุคคล นอกเหนือจากทรัพย์สินหรือประโยชน์อันควรได้ ตามกฎหมายหรือกฎข้อบังคับที่ออกโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติของกฎหมาย อันมิใช่การรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยจรรยา โดยธรรมจรรยาตามประกาศคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเรื่อง หลักเกณฑ์การเรียกทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยธรรมจรรยาของเจ้าหน้าที่รัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดังนี้ การกระทำของจำเลยก็คือนายอำเภอบอเนี่ยจึงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด วงเล็บเดิม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสาม วรรคหนึ่ง ประกอบกับมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วรรคหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ทับหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้กระทั่งท่านนายอำเภอเองนะครับ ถ้า มีเจตนานะครับตรงนี้รู้อยู่แล้วว่าเป็นโครงการที่ ไม่ได้ไปเป็นการศึกษาดูงานจริงๆนะครับ ตรงนี้ถือว่า ก็มีความผิดฐานที่เป็นเจ้าพนักงานนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของท่านผู้บริหารท่านสมาชิกสภาข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็จะต้องระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะ